โฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชแถลงผลการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญว่านายอภิสิทธิ์นั้นมีข้อเสนอให้นายเทียนฉายกีรนันท์ประธานสปช หรือนายประวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญทำหนังสือไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและหัวหน้าคสช.รวมทั้งรัฐมนตรีนั้นให้พิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในประเด็นการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อปลดล็อกข้อจำกัดต่อการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยนายอภิสิทธิ์นะคะได้มีการเสนอแนวคำถามต่อการทำประชามติโดยให้ประชาชนมีทางเลือกด้วยคือจะใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือว่าจะกลับไปใช้รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้กระบวนการประชาธิปไตยนั้นเดินหน้าต่อแทนการตั้งกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญหรือสปช.ขึ้นใหม่เพื่อทำหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สามสิบแปด หากร่างรัฐธรรมนูญที่ร่างขณะนี้ไม่ถูกนำไปใช้ซึ่งนายอภิสิทธิ์เชื่อว่าการทำประชามติอาจใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นค่ะ พลเอกเลิศรัตน์บอกด้วยนะคะว่านายอภิสิทธิ์ยังขอให้กมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญให้ความรอบคอบในการเขียนรัฐธรรมนูญและไม่เห็นด้วยกับการเสนอให้เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงรวมถึงการไม่กำหนดให้สสต้องสังกัดพรรคเพราะว่าที่ผ่านมาพบว่ามีการเรียกประโยชน์จากพรรครัฐบาลโดยสสที่ไม่มีพรรคสังกัดเช่นเดียวกับการตั้งรัฐบาลผสมซึ่งนายอภิสิทธิ์กังวลว่าอาจเกิดเผด็จการรัฐสภาขึ้นและไม่มีการตรวจสอบค่ะ นอกจากนี้นะคะนายอภิสิทธิ์ยังไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมให้กับบุคคลต้องคดีอาญาและคดีทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับการโกงงบประมาณของรัฐ ส่วนนโยบายประชานิยมควรระบุว่าการใช้นโยบายนี้หาเสียงต้องมีรูปแบบและเนื้อหาที่ชัดเจนตรวจสอบได้โดยพรรครวมถึงนักการเมืองต้องรับผิดชอบในความสำเร็จหรือล้มเหลวของโครงการด้วยค่ะ